พี่ฟ่งหันมา
ฮะ
เคลื่อนไหวเคลื่อนไหว
เอาเว
ไหนพี่แอร์ละ
เทียน
เจ๊แอ๊ะอยู่ไหน
หน้า นี่ไงหน้าไม่หอม
ดูได้นะคะ เจ๊แอ๊ะหันมาเร็ว ไม่เร็ว
ถ่ายคลิปทำเรื่องอะไรวะ
เราจะไปไหนนะ
เฮ้ยอุ้ยกินมะจ่างปะ
ฮะ ซื้อสปอมาแล้วเหรอปะ
ไม่กินไม่กิน
เอาซื้อมาแล้ว
เราจะไปไหนกัน
ไม่รู้ฮะ
อย่าไม่รู้สิ
ไปวัดมังกรมั้ง
วัดมังกร
ไปทางนี้ดีกว่าง่ายเนาะ